ไอ้ปายนี่ ทุกคนที่มองว่ามันเข้มแข็งนี่ ทุกคนรู้บ่ว่าทางในมันคืออิหยัง
อือ ๆ ๆ
ฮะ มันใส่หัวใจเทียมติ
อืม อันนี้เว้าถูก
หรือมันใส่หัวใจหมูบ่
อืม
มันก็เป็นผู้หญิงคือเก่า มันก็เป็นคนคือเรา
อืม
ผมเห็นสภาพมันนี่ ก็ญ้อนว่าผู้ใหญ่นี่ล่ะ เพราะว่ามันเป็นคนแบบนี้ มันบ่เถียง
อือ ๆ
มันครับ ครับ ครับ ได้ครับ ก็ญ้อนมันเป็นคนแบบนี้ล่ะ ทุกคนก็เลย อือ หุ้ม หุ้ม หุ้มมันน่ะ
อืม ๆ มันบ่คนบ่เว้าไง
ได้ครับ ได้ครับอ้าย ครับ ผมว่าดีครับ
ยิ้มของเธอ เสียงหัวเราะของฉัน แววตาที่สื่อถึงกันในวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ทั้งที่เราไม่เคยใกล้กัน แต่แค่มองไกลๆเท่านั้น ฉันก็ชื่นใจ เหนื่อยและท้อ ขอให้รู้ว่ามีฉันอยู่ อยู่เป็นกำลังใจ ต้องขอบคุณบนฟ้า ที่ทำให้เราได้พบกัน ทั้งที่ไม่รู้จัก ทั้งที่ไม่เคยเจอ แต่ทำไมรักเธอมากจัง เธอทำให้ฉันมีความสุขใจ มันคือความจริงที่อยู่ข้างใน จากนี้และตลอดไป จะไม่ให้เธอเดียวดาย